นั่ง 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 คอย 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 เก่งมากคอยคอยคอยเลนี่นั่ง เลนี่นั่ง นั่งเลนี่ เลนี่นั่ง เลนี่นั่ง ไม่ นั่งไม่สวยนั่งใหม่ นั่ง เลนี่ เลนี่นั่ง นั่ง นั่ง นั่งนั่ง ไม่คอยคอยคอย เก่งมากคอย คอยนั่นแหละนั่งสวยๆแบบนั้น อ่ะเก่งมากอ่ะเซโคเซโคมอบ เซโคมอบมอบ มอบ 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 เก่งมากมอบมอบ มอบโอเคเก่งมากคอยคอย คอยเลนี่นั่ง เลนี่ ไม่นั่ง เลนี่นั่ง เลนี่นั่ง นั่งให้สวยไม่ ไม่ เลนี่นั่งนั่งใหม่นั่ง เลนี่มามานี่มา นั่งคอยคอยคอยไม่คอย นั่ง เลนี่มา มา มานั่ง คอยคอยคอยเก่งมากคอย คอยคอย คอยอ้าวนอนพับเพียบซะละนั่งใหม่นั่งใหม่นั่งคอยมอบ มอบ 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 โอเคเก่งมากเก่ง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  เก่งมากเก่งเก่ง คอยคอย คอย เซโคคอยคอย คอย คอยคอย คอย เซโคคอยคอย เซโคนั่งนั่ง นั่ง เก่งมากอ่ะนั่งใหม่นะนั่งสวยๆโอเคเก่งเก่งเก่ง เก่งมากเก่ง เซโคมอบ มอบ มอบ มอบโอเค คอยคอยคอย เซโคคอย คอย คอย เลนี่คอย เลนี่คอยนั่งคอยเลนี่นั่งคอย เซโคหมอบคอย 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 เลนี่นั่งคอย เซโคนั่ง คอยเก่งมากเก่งเซโคหมอบหมอบ เซโคไม่หมอบ หมอบ หมอบ เก่งมากเก่งคอยไม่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 นั่งชิดชิด ชิด ชิด ชิดอ่ะอ่ะอ่ะโอเคอ่ะนั่งนั่ง คอยมอบจะก็มอบ มอบ มอบ จะก็มอบ เก่งเก่งมากคอยคอย คอยคอยเดี๋ยวนี้นั่งคอย จะก็มอบคอย อย่าไปสนใจสิ่งแวดล้อมภายนอก คอยเดี๋ยวนี้คอยไม่ คอย นั่งนั่งนั่งชิดชิดชิด ชิดชิด ชิดมา อ่ะนั่ง นั่งนั่ง นั่งลงนั่งคอย คอยมอบ มอบ มอบ เก่งเก่งเก่งคอยคอยคอย มอบคอย เดี๋ยวนี้นั่งเดี๋ยวนี้นั่ง เดี๋ยวนี้มา มา นั่งคอยคอย คอยคอยเดี๋ยวนี้คอย คอย เจคอคอยหมอบคอยเดี๋ยวนี้นั่งคอย นั่งคอย เจคอหมอบคอย คอย เจคอนั่งเจคอไปนั่งนั่ง ชิดชิด ชิดชิดชิด ชิดอ่ะ เจคอชิดอ่ะนั่งนั่ง คอยเจคอหมอบ หมอบ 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 หมอบคอยเก่งมากคอย คอยคอยเดี๋ยวนี้นั่ง นั่ง เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ นั่งเดี๋ยวนี้นั่ง นั่งนั่ง นั่งคอยคอยคอยเดี๋ยวนี้มามา เดี๋ยวนี้นั่งนั่งเก่งมากคอย คอยคอยเก่งเก่งเก่งคอยคอย คอย เก่งเก่งคอยคอยคอยไม่ จะคอนั่ง จะคอนั่งไม่เอานั่งก่อนนั่งก่อนจะคอชิดชิดชิด ชิด ชิดเออชิดมาชิดนั่งนั่ง จะคอนั่งนั่งนั่งเนี่ย เริ่มขี้โกงแล้วนั่งคอยไม่ มอบ มอบ มอบเก่งมากคอยคอย คอยคอยเรเน่นั่ง เรเน่มาเน่เรเน่มา เรเน่มา มาเน่มาทางนี้ นั่ง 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 เก่งมากเก่งเก่งเก่งคอยคอย คอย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 ไม่คอย คอย อ่ะนั่งคอยมอบ มอบ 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 มอบมอบลงดีๆเก่งมากเก่งคอย คอยคอย ใส่คอนั่ง นั่งเก่งเก่งใส่คอมอบ ใส่คอมอบ มอบ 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 มอบเก่งเก่งเก่งใส่คอนั่ง คอยใส่คอมอบไม่นั่งนั่งมอบ มอบมอบ อ่าเก่งเก่ง ใส่คอนั่งนั่งเก่งมากใส่คอมอบมอบมอบไม่ไม่มอบมอบ มอบโอเคเก่ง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  ใส่คอนั่งนั่งนั่ง นั่งใส่คอไปลุกนั่ง มากโอเค ใส่คอมอบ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 โอเค เยี่ยมมาก ใส่คอมอบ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 ไม่เอาไม่เอาใส่คอนั่งนั่ง นั่ง เก่งนั่ง คอยคอยใส่คอมอบมอบไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นมอบ มอบมอบไม่เอาละมาลุก ชิดชิดนั่งนั่ง นั่ง คอยใส่คอมอบมอบคอยมอบ มอบโอเคเก่งเก่งเก่งคอยไม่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  นั่ง ชิดชิด ชิด นั่งนั่ง นั่ง มอบ มอบมอบ มอบ คอย คอย จะคอคอย คอย คอยจะคอคอยคอย คอย คอยจะคอคอย คอย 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 ไม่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  ชิดชิดชิด นั่งชิดนั่งนั่งจะคอนั่ง จะคอมอบ มอบ มอบ คอยคอยคอย คอย เท้าไม่สวยโอเคเก่งเก่งเก่งคอย คอย คอย คอยเก่งเก่งมากเก่งเก่งคอยคอยคอย คอยมอบคอย มอบคอยเลยนี่นั่งเลยนี่นั่ง นั่งเลยนี่ เลยนี่มานี่ทางนี้ ทางนี้ นั่ง นั่งคอย คอยคอยเก่งมากคอย นั่งคอย จะคอหมอบคอย หมอบคอยไม่คอย อีกทีนึง อ่านั่งชิดนั่ง นั่ง มอบ มอบ มอบมอบ มอบคอยคอย คอย โอเคเก่งมากคอย คอยเดี๋ยวนี้นั่ง เดี๋ยวนี้นั่งนั่ง นั่งเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มานี่เดี๋ยวนี้ ทางนี้มาทางนี้ นั่ง นั่งคอย คอยคอย เจโก้คอย เดี๋ยวนี้นั่ง ไม่นั่งไม่สวยนั่งใหม่ ตีหัวทีไหมเนี่ยฮะ อ้อนเนี่ยอ้อนไม่เข้าท่ามาเนี่ย นั่ง คอย คอยคอยเก่งมากคอย คอย ไม่อ้อน ห้ามอ้อนคอย เซโคคอยหมอบคอยเซโคหมอบคอย หมอบคอยไม่หมอบคอย คอยไม่คอย เซโคหมอบคอย เซโคหมอบคอย อ่ะไป อ่ะนั่งนั่งเซโคเซโคนั่งนั่ง คอยคอย คอยเซโค หมอบ หมอบ หมอบหมอบหมอบ หมอบ หมอบ เซโคหมอบ หมอบ หมอบเซโคหมอบ เก่งเก่งเก่งมากเก่งเก่งคอยคอย คอย เท้าให้สวยกว่านี้โอเค เก่งเก่งคอยเดี๋ยวนี้นั่ง นั่งเรนี่ เรนี่ มานี่ทางนี้ มานี่ทางนี้ อ้าวนั่งนั่ง คอยคอยไหม เรนี่มานี่ ทางนี้มา มา มา มาชิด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  ชิด ชิด ชิดชิดอ่านั่งนั่ง นั่ง นั่ง นั่งหมอบ หมอบ หมอบหมอบ หมอบ คอยหมอบไม่สวย โอเคคอยคอยคอย หมอบคอย คอย หมอบคอยเชคอหมอบคอย หมอบคอย เรนนี่อ้อนหนุ่มอยู่เรื่อยเราไม่ไหวแล้วฮะ คอยเชคอหมอบคอย คอยหมอบคอย คอย หมอบคอยคอย เดี๋ยวนี้นั่ง เดี๋ยวนี้นั่ง เดี๋ยวนี้ นั่ง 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 คอยคอยเก่งเก่งคอย อ้าว คอยเตะคอคอยหมอบคอยเดี๋ยวนี้นั่ง เดี๋ยวนี้นั่ง คอยนั่งเดี๋ยวนี้ ทางนี้มา นั่ง นั่งคอย คอย คอยนั่งคอย หมอบคอย นั่งคอย หมอบคอยคอย คอย เตะคอหมอบคอย หมอบคอย เดี๋ยวนี้นั่งคอย นั่งคอย อ่ะมา ไปพอละ อ่ะมา อ่าให้อยู่กับสังคม ให้มีสังคมอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ครับนี่คือส่วนหนึ่ง ทำน้องแรงนะหยอกกันเนื้อเบาๆครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ